สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดยธนพันธ์บุญจรัตน์กลิน คณะเทคโนโลยีคกรรมศาสตร์ รายการเลียบพระนครวันนี้จะนำพาทุกท่านไปลัดเลาะเลียบเรื่องราวของ ครบรอบ 90 ปี กบฏบวรเดช นะคะเหตุผลของการกบฏบวรเดชซึ่งทุกท่านเคยได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เด็กๆหรือว่าในประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองของบ้านเรา ท่านก็จะได้ยินคำว่ากบฏบวรเดชกบฏบวรเดชนะคะคืออะไรกบฏบวรเดชเกิดจากกลุ่มของ สถาบันหรือเชื้อพระวงศ์นะคะที่ พยายามจะต่อต้านหรือแอนตี้ คณะราษฎรที่ทำการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพุทธศักราช 2475 การเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งนั้นเนี่ยทำให้ ประเทศไทยของเรานั้นปรับเปลี่ยนจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอย่างในปัจจุบันนี้นะคะ ผู้จัดจะไม่พูดเหตุผลของความถูกความผิด หรือความดีหรือไม่ดี ใช่หรือไม่ใช่ของการปฏิวัติของคณะราษฎรเพราะทุกอย่างมันมีสองด้านนะคะเหมือนเหรียญมีสองด้าน มีทั้งด้านบวกและด้านลบ การปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยคณะราษฎร ในปี 2475 ในครั้งนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นความผิดหรือความไม่ถูกต้อง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นความถูกต้องหรือความ ดีทั้งหมด เราต้องมาชั่งน้ำหนักกันนะคะเพราะว่าบ้านเมืองของเรานั้นมันจะต้องมีการพัฒนา มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง ไปตามกระแสของโลก เมื่อกระแสของโลกใบนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนการเมืองการปกครองไปทั่วโลกนะกระจายไปทั่วโลก แนวคิดของการปกครองแบบประชาธิปไตยกับแนวคิดของการปกครองแบบ ที่เราเรียกว่าฝ่ายซ้ายนะคะหรือคอมมิวนิสต์ ก็เป็นแนวคิดใหญ่ ของ การปกครองการเมืองระดับโลก นะซึ่งแผ่ปกคลุมไปทั่วโลก นะทั้งซีกโลกตะวันตกและซีกโลกตะวันออก เราต้องยอมรับนะคะว่าแนวคิดสองแนวคิดสองขั้วนี้เนี่ย จะเรียกว่าซ้ายสุดขวาสุดหรือ ตรงไหนผิดตรงไหนถูกตรงไหนดีตรงไหนไม่ดีในส่วนตัวของผู้จัดนั้นมีแนวคิดของตัวเองนะคะมีตามความคิดของตัวเองเนี่ย หลังจากที่ได้อ่านประวัติศาสตร์มาหลายๆเล่มหลายๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงการปกครอง แล้วก็เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของประเทศนั้นๆ ก็จะพบว่า ตามความคิดของตัวเอง การเมืองการปกครองของแต่ละประเทศ มันมีความเป็นอัตลักษณ์นะคะ มันมีความเฉพาะ ของแต่ละประเทศแต่ละนั้นๆ เพราะว่าพลเมืองหรือประชากรในประเทศต่างๆนั้น มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาติแตกต่างกัน ประวัติความเป็นมาของการเกิด การก่อตั้ง การเป็นที่มาของประเทศชาตินั้นๆเนี่ยของชาตินั้นๆมันมีเรื่องราวนะคะ มันมีรากเหง้า มันมีสตอรี่ มันมีประวัติศาสตร์ความเป็นมา ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆ ในรูปแบบต่างๆ จนถึงปัจจุบันนี้ ถ้าเราไปศึกษาประวัติศาสตร์ของแต่ละประเทศไม่ว่าจะในเอเชียบ้านเรา ประเทศที่อยู่รอบๆบ้านเราเนี่ยนะคะ รอบๆประเทศไทยเนี่ย ซึ่งมีลักษณะทางภูมิศาสตร์คล้ายๆกัน มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาก็คล้ายๆกัน แต่การเปลี่ยนแปลงหรือการพัฒนาการวิวัฒนาการของแต่ละประเทศนั้นแตกต่างกัน ด้วยสภาวะของผู้นำ ด้วยสภาพของเศรษฐกิจ สภาพของ พลเมืองหรือประชากรในประเทศนั้นๆ ทำให้แต่ละประเทศจึงมีพัฒนาการของตนเองแตกต่างกันออกไป ที่สำคัญคือมันเป็นลักษณะเฉพาะตน ซึ่งมันจะเป็นตัวบ่งบอกนะคะว่า ทำไมประเทศนี้ถึงมีการปกครองแบบนี้ ทำไมประเทศนั้นถึงเลือกที่จะใช้การปกครองรูปแบบนั้น เพราะ ตัวผู้จัดเองมีความคิดว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ มันมีแต่อะไรที่จะเหมาะสม แล้วลงตัวที่สุด สำหรับประเทศนั้นๆ สำหรับประเทศไทยเราก็เช่นเดียวกัน ไม่ได้มี ข้อบ่งบอกหรือชี้ชัดว่าการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในปัจจุบันนี้จะดีกว่าระบอบการปกครองแบบกษัตริย์ในอดีต หรือก็ไม่มี ตัวชี้วัดไหนที่จะบอกว่า ถ้าประเทศของเรายังมีการปกครองแบบ สมบูรณาญาสิทธิราชย์มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เพียงผู้เดียวอย่างเหมือนอย่างในอดีตเนี่ย ประเทศเราจะดีหรือจะเจริญเทียบเท่าเช่นทุกวันนี้ ซึ่งก็ตอบไม่ได้นะคะ ไม่มีใครรู้แต่ทั้งหมด นั่นคือประวัติศาสตร์ และทั้งหมดทั้งมวลปัจจุบันก็คือปัจจุบัน นั้นความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองวัฒนาสถาพรของประเทศไทยของเรานั้น ก็ถือว่ามันได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว และมันมีความเหมาะสม มันมีลักษณะเฉพาะตนของประเทศเราอยู่แล้ว เราก็ควรจะภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็มีความเป็นตัวตนเข้าใจใน characteristic หรือลักษณะเฉพาะตนของพลเมืองของชาติของเรา ที่สำคัญคือเราต้องรักประเทศชาติของเรา ภูมิใจในความเป็นชาติของเรานะคะ เราก็คงจะไม่มาทะเลาะกันเอง แต่เรื่องราวที่ผู้จัดมาเล่าสู่ให้ทุกท่านฟัง หรือมาลัดเลาะเลียบประวัติศาสตร์ให้ฟังนั้นเนี่ย เป็นเพียงเพื่อเปิด มิตินะคะหรือบริบทอีกหนึ่ง บริบทอีกหนึ่งมิติของประวัติศาสตร์ อีกด้านหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่เราต้องเรียนรู้เมื่อเราเรียนรู้และเข้าใจประวัติศาสตร์ของตัวเราเอง เราก็จะเข้าใจว่า ปัจจุบันนี้ ทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้ แล้วมันดีหรือไม่ดีอย่างไรอันนี้ผู้จัดจะไม่ชี้นำนะคะในเรื่องของเหตุการณ์ปัจจุบัน ว่า บ้านเมืองของเราดีที่สุดแล้วหรือยังรัฐบาลปัจจุบันนี้ปกครองเป็นยังไงดีหรือไม่ดีเทียบเท่ากับระบอบกษัตริย์ในอดีตหรือไม่เราจะไม่มาพูดอย่างนั้นนะคะเพราะว่าประวัติศาสตร์ก็คือประวัติศาสตร์ ทุกอย่างมันย้อนกลับไปไม่ได้ ปัจจุบันก็คือปัจจุบันสิ่งที่เราต้องเรียนรู้คือเรียนรู้เข้าใจประวัติศาสตร์แล้วก็อยู่กับปัจจุบันอย่างเหมาะสม ที่สำคัญคือมองอนาคตของเราและวาง อนาคตของประเทศชาติของเราให้ดีที่สุดอันนั้นเป็นความคิดส่วนตัวของผู้จัดนะคะ คุยซะยาวเลยวันนี้แสดงความคิดเห็นส่วนตัว ยาวไปนิดหนึ่งนานไปนิดหนึ่งนะคะขอเข้าสู่เรื่องที่เล่าค้างเอาไว้เมื่อคราวก่อน ถึงเหตุการณ์การกบฏบวรเดชเมื่อหลังจากเหตุการณ์การปฏิวัติ2475แล้วเนี่ยนะคะเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วโดยคณะราษฎรเนี่ย อีกหนึ่งปีถัดมาก็มีการทำการก่อการปฏิวัติซ้อนโดย พระองค์เจ้าบวรเดชซึ่งก็เป็นเชื้อพระวงศ์นะคะสายเรียกว่า สายเจ้านะคะหรือว่าสายสถาบันที่พยายามที่จะ ดึงอำนาจตัวเองกลับมานะคะเปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่อให้กลับมาเหมือนอย่างเดิมแต่ตัวพระองค์เจ้าบวรเดชนั้นเนี่ย ท่านไม่ได้ทำคนเดียวนะคะท่านก็มีทหารฝ่ายทหารเรือที่เราเรียกว่าประดู่ชาวดอกประดู่ทั้งหลายเนี่ยนะคะต้นประดู่เป็นต้นไม้ประจำกองทัพเรือก็จะมี ภายในกองทัพเรือก็ กองทัพเรือเองเนี่ยซึ่งบางส่วนได้เข้าร่วมกับคณะราษฎรในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง แต่ก็ยังมีหลายๆส่วนที่ยังจงรักภักดีนะคะแล้วก็อยากจะ สนับสนุนพระองค์เจ้าบวรเดชในการที่จะปฏิวัติแล้วดึงอำนาจกลับมาให้แก่ ระบอบพระมหากษัตริย์หรือสถาบันนั่นเอง มันเรื่องมันเกิดตั้งแต่ช่วงที่ ไม่ได้ความร้าวฉานนี้นะคะมันไม่ได้เกิดขึ้นมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงที่เริ่ม หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วก็เริ่มมีการ จัดตั้งรัฐบาล ภายในรัฐบาลเองมันก็มีความขัดแย้งแล้วก็ไม่ลงตัวกันในด้านความคิด พญาพหลพลพยุหเสนานะคะพจน์ พหลโยธินเนี่ยซึ่งขณะนั้นเนี่ย ขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่2นะคะแล้วก็เป็นตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งที่ท่านดูแลก็คือผู้บัญชาการทหารบกด้วย ท่านก็ เมื่อมีการกบฏบวรเดชเกิดขึ้นในช่วงเวลาอีก1ปีถัดมาเนี่ย ท่านก็สั่งการนะคะให้กองทัพเรือ กองทัพบกกองทัพอากาศคือพูดง่ายๆว่าทุกๆเหล่าทัพเนี่ยโดยเฉพาะกองทัพบกซึ่งเป็นกำลังหลักนะคะของทาง ฝ่ายคณะราษฎรเนี่ย ให้ทำการต่อต้านหรือต่อสู้นะคะป้องกัน กองทัพของฝ่ายกบฏบวรเดช แต่กองทัพเรือนะคะกองทัพเรือก็เป็นส่วนสนับสนุนอีกส่วนหนึ่งแต่เหตุมันเกิดขึ้นในช่วงนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าผู้บัญชาการทหารเรือเวลานั้นเนี่ยนาวาเอกพญาวิชิตชนรธี นะคะหรือทองดีสุวรรณพฤกษ์ เนี่ย ปฏิเสธคำสั่งนายกรัฐมนตรีคือปฏิเสธคำสั่งของพญาพหลพลพยาเสนาซึ่งเมื่อมีกบฏบวรเดชเกิดขึ้นเนี่ย พญาพหลได้สั่งให้ทหารเรือนำเรือรบนะคะแล้วก็ให้ใช้ปืนใหญ่ จากเรือเนี่ย ยิงโจมตีฝ่ายกบฏ แต่ภายในกองทัพเรือ ก็อย่างที่ ผู้จัดพูดมาเบื้องต้นเนี่ยนะคะว่ากองทัพเรือเองก็เกิดความร้าวฉานหรือความคิดนะแตกแยกกัน ระหว่างผู้บัญชาการ ทหารเรือ และเสนาธิการทหารเรือ คือนาวาโทหลวงสินธุสงครามชัย เดิมชื่อสินกมลวาทินกมลนาวินนะคะกมลนาวิน ฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายนี้เนี่ยเขาเป็นพวกเดียวกัน กับอีกฝ่ายหนึ่งคือรองบัญชาการ ทหารเรือนาวาโทหลวงสุพัชลาไสยหรือชื่อบุงสุพัชลาไสย ก็พูดง่ายๆว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะเมื่อไม่ตรงกันมาตั้งแต่ช่วงอย่างที่เล่านะคะตั้งแต่ช่วงเกิดการปกครองนี่พอถึงเวลา กบฏบวรเดชเกิดขึ้นเนี่ย ก็ทำไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีก็ทำให้เกิด การขัดแย้งกัน มันทำให้เกิดการทหารเรือเองก็แบ่งออกเป็นสองพวกนะคะสองพวก การที่จะให้เอารถเกราะของกองทัพบกนะคะไป จำนวน4คันไปรักษาสะพานพระพุทธยอดฟ้าไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เรือรบแล่นผ่านไปบางนาก็ เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ตอนนั้นเนี่ย หลวงสุพัชลาไสยเองเนี่ยเดินทางออกจากกองทัพเรือเพื่อจะกลับไปรายงานการปฏิเสธคำสั่งรัฐบาลของกองทัพเรือต่อพญาพหลพลพยาเสนาที่วัง ปารุสกวันตอนนั้นวังปารุสกวัน ตรงใกล้ๆลานพระรูปทรงม้าในตรงหัวมุมถนน ที่จะตรงไปลานพระรูปเนี่ยนะคะวังปารุสที่ปัจจุบันเป็นของ ตำรวจเนี่ยในช่วงการเปลี่ยนแปลงการปกครองตอนนั้นเนี่ยเป็นกองบัญชาการเลยนะคะที่ตั้งรัฐบาลของฝ่าย กบฏไอ้ฝ่ายคณะราษฎรนะคะคณะราษฎร หลวงสุพัชราไสยก็พยายามจะเดินทางไปรายงานต่อพญาพหลพลพยุหเสนาที่วังปารุสกวัน จากนั้นก็ไปพบกับหลวงพิบูลสงครามหลวงพิบูลสงครามก็คือจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยนี่ถือว่าเป็น ตัวละครที่สำคัญมากนะคะเป็นทหารเอกเลยของฝ่าย คณะราษฎรในการทำการปราบกบฏบวรเดชได้สำเร็จ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย จอมพลป.พิบูลสงครามนั้นเป็นผู้บังคับการผสมนะคะคือผู้บังคับการผสมก็หมายถึงว่าสามารถสั่งการกองกำลังผสมทั้งกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ มีอำนาจเบ็ดเสร็จในการปราบปรามเหล่ากบฏบวรเดชทั้งหลายเนี่ย ทำเพื่อจะไปแจ้งให้ทราบว่ากองทัพเรือเนี่ยไม่เห็นด้วยหรือคิดต่างยังไงเหตุการณ์ที่ผู้จัดเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ท่านจะเห็นว่ามันจะมีการ ประทะกันนะคะระหว่างทหารเรือกับทหารบกที่แถวแถวบริเวณสะพานพระพุทธยอดฟ้า การยิงกันแถวแถวสะพานพุทธตอนในเวลานั้นเนี่ยหลวงสุพัชราไสยเนี่ยเดินทางมากับรถเกราะ คันแรก นะคะเรือโทบรรจงชีพเป็นสุขไปกับรถเกราะคันที่สอง เรือตรีกิมเจียงแสงอุทัยขึ้นไปกับคันที่สาม ส่วนรถ เกราะคันที่สี่นั้นอยู่ในบังคับบัญชาของนายทหารประจำรถ แล้วทั้งสี่คันก็วิ่งตามกันไปยังสะพานพุทธแถวแถวบริเวณเชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้า การเปิดปิดสะพานพุทธยอดฟ้านั้นอยู่ในความรับผิดชอบของกรมโยธาธิการในอดีตนะคะในเวลานั้นแต่ก็มีข้อตกลงให้ผู้บัญชาการทหารเรือนั้นมีอำนาจสั่งเปิดและปิดได้เพื่อความสะดวกในการเคลื่อนที่ผ่านของเรือรบ ดังนั้นเนี่ยจากการได้โทรศัพท์นะคะมีการโทรศัพท์ไปยังผู้รักษาสะพานก็ซึ่งสังกัดกรมโยธาธิการ เพื่อให้เกิดความมั่นใจฝ่ายทหารเรือจึงได้จัดนายทหารจากกองช่างและกองไฟฟ้าข้ามมาตรงเชิงสะพานฝั่งพระนคร พร้อมด้วยนายทหารนาวิกโยธินอีกหนึ่งนายแล้วก็กำลังทหารหนึ่งหมู่ อาวุธครบมือนะคะเพื่อจะไปคุ้มครอง นายช่างจนสามารถเปิดสะพานพุทธยอดฟ้าได้เรียบร้อยแล้วก็เรือรบบางลำได้แล่นลอดออกไปได้แล้วแต่กำลังส่วนหนึ่งก็ยังคงเฝ้าระวังอยู่ที่เชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้ารอจนกว่าเมื่อเรือรบทุกลำลอดไปหมดแล้วเนี่ยจึงจะตามไปสมทบที่บางนา เมื่อขบวนรถปืนเกราะ หนักปืนกลหนักนะคะทานโทษรถหุ้มเกราะที่มีปืนกลหนักเนี่ยเดินทางมาถึง ก็วิ่งขึ้นไปบนสะพานซึ่งช่วงกลางกำลังเปิดอยู่ให้เรือรบแล่นผ่าน ทหาร บกบนรถก็ตะโกนให้ปิดสะพานอันนี้เป็นเหตุการณ์ในช่วงปะทะกันเลยนะคะเวลานั้นขณะที่เรือก็ในแม่น้ำเจ้าพระยาเรือรบของกองทัพเรือก็กำลังแล่นไป รถหุ้มเกราะรถ ทหารของทางกองทัพบกก็ขึ้นไปบนสะพานในช่วงที่คือสะพานพุทธนี่ท่านคงนึกภาพออกนะคะว่าช่วงที่เปิดสะพานนั้นจะเป็นช่วงแค่เฉพาะตรงกลางของสะพานเท่านั้นนะคะส่วนข้างๆสองด้านนั้นยัง อยู่ในสภาพพื้นราบปกติซึ่งรถเนี่ยสามารถจะวิ่งไปถึงตรงบริเวณนั้นได้ รถของกองทัพบกเนี่ยทหารบกนะคะก็ไป ยันเอาไว้นะคะบนสะพานแล้วก็สั่งให้ปิดสะพานนะคะ ตามที่ ตะโกนให้ปิดสะพานเพื่อทหารเรือที่คุ้มกันอยู่ก็เดินหลบเข้า ใต้สะพานแล้วก็ไม่ยอมทำตามนะคะขณะเดียวกันนั้นเนี่ยที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเรือกลไฟของราชนาวีลำหนึ่ง ซึ่งลากจูงเรือลำเลียงทหารของกองพันนาวิกโยธินไว้เต็มกำลังลอดสะพานออกไปพอดีปืนกลหนักจากบนรถ หุ้มเกราะแล้วก็รถของกองทัพบกนะทหารบกที่อยู่บนสะพานก็เปิดฉาก ระดมยิงใส่เรือลำเลียง ทหารนาวิกโยธินที่อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาทันที จนนาวิกโยธินตกน้ำไป6นาย ฝ่ายทหารเรือจึงยิงโต้ตอบนะคะทั้งปืนเล็กและก็ปืนกลทำให้พล ทหารประจำปืนกลหนักของคันหมายเลข33ที่หลวงสุพัชราไสยควบคุมสั่งการอยู่ได้รับบาดเจ็บแล้วเรือกลไฟก็เร่งความเร็วแล่นลอดสะพานไปในที่สุดส่วนทหารนาวิกโยธินทั้ง6นายที่หล่นจากน้ำทั้งปืนกระสุนและเครื่องสนามต่างก็พากันว่ายน้ำขึ้นฝั่งได้ทุกคนพร้อมทั้งอาวุธโดยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยนะคะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ฉุกละหุกชุลมุนวุ่นวายในช่วงเวลานั้น รถเกราะทั้ง4คันภายใต้การนำของหลวงสุพัชราไสยยังคงวิ่งไปบนสะพานแล้วกราดปืนกลขึ้นฟ้า 2-3 ชุดเป็นการขู่ขวัญเป็นผลให้ทหารเรือ4นายที่เฝ้าคุ้มกันอยู่ เดินออกมาแล้วก็ส่วนที่เหลือก็ยังหลบกระสุนอยู่ใต้บริเวณใต้สะพานพุทธนะคะไม่ยอมละทิ้งหน้าที่จนกระทั่งเห็นเป็นหลวงสุพัชราไสยจึงออกมารายงานตัวแล้วก็เห็นว่าเป็นผู้บังคับบัญชาของตนเองเป็นฝ่ายเดียวกันนั่นเองนะคะหลวงสุพัชราไสยสั่งให้เจ้าหน้าที่กรมโยธาธิการปิดสะพานโดยเร็วแล้วก็ แต่ก็ไม่สามารถจะปฏิบัติได้เพราะเครื่องอุปกรณ์สำคัญบางชิ้นฝ่ายทหารเรือได้นำลงเรือไปด้วย ขณะนั้นเนี่ย เรือหลวงสุครีบแล้วก็เรือยามฝั่งหนึ่งลำกำลังจะแล่นลอดใต้สะพาน หลวงสุพัชราไสยก็ร้องตะโกนให้กลับไปผูกทุ่นตามเดิมแต่เรือทั้งสองลำไม่ยอมปฏิบัติตามยังคงมุ่งหน้าแล่นลอดใต้สะพานผ่านหลวงสุพัชราไสยไปอย่างไม่เกรงกลัว เรือรบลำสุดท้ายที่แล่นลอดสะพานตามออกไปก็คือเรือ หลวงคำรณศิลป์นะคะ ก็เหตุการณ์กำลังตื่นเต้นสนุกสนานเลยนะคะ เรียกว่าถ้าใครอยู่ในเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็อาจจะรู้สึกระทึกใจมากๆนะคะมันเหมือนในภาพยนตร์เราดูในภาพยนตร์เลยนะคะแต่เวลาของรายการเลียบพระนครหมดลงแล้วติดตามเรื่องราวการปะทะกันของสองกลุ่มนะคะกบฏบวรเดชและก็กลุ่มคณะราษฎรที่บริเวณสะพานพุทธยอดฟ้า ได้ใหม่นะคะในคราวต่อไปวันนี้ดิฉันธนพันธ์บุญยรัตน์กลินต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ